เราเติบโตขึ้นมาได้เพราะเราได้รับการสร้างมาก่อนแต่เราจะเข้มแข็งขึ้นได้อีกเมื่อเราพร้อมเป็นผู้สร้างคนอื่น
CGN Thai.
สวัสดีครับวันนี้เราได้พบกับรายการ Living Life อีกครั้งหนึ่งผมสมศักดิ์ จิตรุ่งเรืองนิจจะขอนำเสนอบทเฝ้าเดี่ยวในวันนี้จากพระธรรม1เปโตรบทที่5ข้อที่1ถึงข้อที่7
1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 1 ถึง 7
เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้อาวุโสในพวกท่าน ในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นทั้งผู้อาวุโส และเป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และเป็นหุ้นส่วนที่จะรับศักดิ์ศรีที่กำลังจะปรากฏ จงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่ท่ามกลางพวกท่าน โดยเอาใจใส่ดูแล ไม่ใช่ด้วยความฝืนใจ แต่ด้วยความเต็มใจ ตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่ใช่ด้วยใจโลภในทรัพย์สิ่งของ แต่ด้วยใจกระตือรือร้น และไม่เป็นเหมือนผู้ใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขีผู้ที่อยู่ในความดูแล แต่ให้เป็นแบบอย่างแก่ฝูงแกะนั้น และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ พวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรย ในทำนองเดียวกัน พวกท่านที่อ่อนอาวุโส ก็จงยอมเชื่อฟังพวกผู้อาวุโส ท่านทุกคนจงสวมความถ่อมตัว ในการปฏิบัติต่อกันและกัน เพราะพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ เพราะฉะนั้น พวกท่านจงถ่อมตัวลง ภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้น เมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย
เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะรู้อย่างหนึ่งว่าผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้คือเปโตรผู้เป็นอัครสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เปโตรเป็นผู้รู้จักกับพระเยซูอย่างดีไม่ว่าในตอนที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วก็ตอนที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายเปโตรเป็นผู้หนึ่งที่อยู่กับพระเยซูอย่างใกล้ชิดและก็ถือว่าเป็นเสาหลักของคริสตจักรยุคแรกด้วยและท่านเองก็เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณเมื่อเราสังเกตให้ดีนะครับไม่ใช่เปโตรเองที่จะสร้างชีวิตของเขาเองแต่เปโตรเป็นคนที่ผูกพันกับพระเจ้าและพระเจ้าทรงเลือกและก็สร้างชีวิตของเปโตรเพื่อจะพร้อมสู่การเป็นผู้นำคริสเตียนในเวลาต่อมาชีวิตของผู้นำฝ่ายวิญญาณจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจและเป็นหน้าที่ที่สำคัญในพระคัมภีร์พูดถึงหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตของเปโตรและเรารู้ว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของเปโตรชัดเจนก็คือการเป็นผู้นำหรือการเป็นผู้เลี้ยงคนฝ่ายวิญญาณถ้าเราดูให้ดีนะครับเราจะรู้ว่าพระคัมภีร์กำลังเปรียบว่าชีวิตของผู้เลี้ยงฝ่ายวิญญาณก็เหมือนกับคนที่เลี้ยงแกะคนเลี้ยงแกะเองเนี่ยเป็นภารกิจที่ถือว่ายากลำบากต้องใช้เวลากับลูกแกะตลอดเวลาในเวลาเดียวกันผู้เลี้ยงฝ่ายวิญญาณที่ดีก็เช่นกันนะครับต้องใช้เวลาในการดูแล คนที่เขาเลี้ยงสร้างสาวกให้เติบโตขึ้นและให้ทุกคนมั่นคงในความเชื่อมากกว่านั้นนะครับผู้เลี้ยงฝ่ายวิญญาณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เชื่อด้วยเราเคยคิดไหมครับว่าการเป็นต้นแบบที่ดีเป็นคุณภาพชีวิตที่สำคัญเพราะเราไม่สามารถที่จะเป็นต้นแบบที่ดีในเฉพาะเวลาใดเวลาหนึ่งแต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นต้นแบบของเราและพระเยซูคริสต์อยากจะให้คนที่เติบโตแล้วเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่คนที่สามารถที่จะดูแลคริสตจักรและก็เลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณได้มีความกระตือรือร้นมีความรักที่มาจากพระเจ้าเต็มขนาดและสามารถกำหนดทิศทางแห่งการดำเนินชีวิตผ่านถ้อยคำที่มาจากพระคัมภีร์ให้ได้พี่น้องครับถ้าจะแนะนำว่าเราทั้งหลายทุกคนเมื่ออยู่ในคริสตจักรแล้วในฐานะที่เป็นผู้เชื่อเราคิดไหมครับว่าพระเจ้าต้องการที่จะยกระดับชีวิตของผู้เชื่อวันนี้เราเป็นผู้เชื่อพรุ่งนี้เราจะเป็นผู้เชื่อที่โตขึ้นสู่ความเป็นผู้เชื่อมั่นคงต่อไปเราก็จะเป็นผู้เชื่อที่โตขึ้นสู่การเป็นผู้นำและบทฉบับของผู้เชื่อที่ไปถึงจุดที่มีความหมายสูงสุดก็คือผู้เชื่อที่มีชีวิตแบบองค์พระเยซูคริสต์และผมคิดว่าในพระคำตอนนี้เปโตรก็ปรารถนาเหมือนกันนะครับให้เราเป็นผู้เชื่อที่มั่นคงเป็นผู้เชื่อที่เป็นผู้นำได้แล้วก็ก้าวสู่ชีวิตแบบองค์พระเยซูคริสต์อย่าให้เรามองข้ามพระคุณของพระเจ้าเลยนะครับเพราะว่าพระคุณของพระเจ้านี่แหละเป็นสิ่งที่จะผลักดันให้เราทั้งหลายทุกคนปรารถนาที่จะยกตัวเองให้สูงขึ้นและต้องมั่นใจนะครับว่าเวลาที่เราอยู่ในโลกนี้ไม่ได้เป็นเวลาที่ง่ายเลยแม้แต่เราเป็นผู้เชื่อพระเยซูคริสต์แล้วแต่สิ่งที่เรามั่นใจมากกว่าคนธรรมดาก็คือเรามีความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงห่วงใยเราในฐานะที่พระองค์ทรงเลือกเราในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์และพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนความกังวลกระวายความทุกข์ใจเป็นความสุขสงบในจิตใจเราได้พระธรรมเปโตรพูดไว้นะครับในหนังสือ1เปโตรบทที่5ข้อที่7จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายขอบคุณพระเจ้านะครับพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าห่วงใยเราทั้งหลายวันนี้นะครับแม้ว่าเราจะต้องมีเรื่องคิดต้องวิตกกังวลแต่เรารู้ไหมครับว่าพระเจ้าห่วงใยแม้แต่สิ่งที่เราต้องวิตกกังวลเพราะฉะนั้นเราเองมีพระผู้ช่วยให้รอดและเราเองมีผู้ที่จะช่วยเหลือเราคลายความทุกข์และความห่วงใยพี่น้องครับวันนี้เราถูกสร้างมาด้วยสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมเรามาตั้งแต่ผู้เชื่อตั้งแต่มีคนสอนเราพัฒนาชีวิตของเราและวันนี้เองเรากำลังเติบโตขึ้นเพราะเราเองรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นและพร้อมที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เราเรียนรู้มาให้กับคนอื่นอย่าวิตกกังวลอะไรเกินเหตุเลยนะครับจงวางใจในพระเจ้ามากขึ้นและรู้จักการพึ่งพาพระเจ้าในทุกกรณีจงจำไว้ว่านะครับถ้าเราชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้มากเท่าไหร่เราจะชื่นชมยินดีกับโลกได้มากเท่านั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับผู้เชื่อทุกคนจะก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้แม้ว่าการเป็นผู้นำหรือการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณหรือการเป็นผู้เลี้ยงฝ่ายวิญญาณนะครับเราก็ทำสิ่งต่างๆลงไป เพื่อจะสร้างคนอื่นแต่ผลที่เราได้รับบางทีเราไม่ได้รับความรักตอบแทนหรืออาจจะมีความเกลียดชังก็ได้แต่หน้าที่ของผู้นำฝ่ายวิญญาณไม่ใช่เพื่อต้องการสร้างภาพไม่ต้องการชื่อเสียงแต่เราต้องการสร้างคนและต้องการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าให้สำเร็จขอเราชื่นชมยินดีในพระเจ้านะครับสำหรับเกียรติที่พระเจ้าทรงให้กับเราเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณที่พร้อมที่จะใช้สิทธิอำนาจและปฏิบัติตามหน้าที่ที่พระเจ้าให้มอบให้กับเราอย่างดีที่สุดครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าผู้ทรงเต็มไปด้วยฤทธานุภาพวันนี้ข้าพงทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกข้าพงทั้งหลายมาสู่วิถีแห่งความรอดโดยองค์พระเยซูคริสต์และพระองค์ทรงปรารถนาให้ข้าพงทั้งหลายทุกคนจะเติบโตขึ้นในพระคุณของพระองค์และพร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณได้เพื่อจะเป็นพระพรให้แก่คนอื่นๆต่อไปและขอให้บทเรียนที่ข้าพงทั้งหลายได้รับจากพระธรรม1เปโตรบทที่5นี้จะสอนให้ข้าพงทั้งหลายรู้ว่าข้าพงทั้งหลายต้องแสวงหาพระองค์จดจ่อในวิถีทางแห่งพระวจนะของพระเจ้าและยอมรับการเลี้ยงดูจากพระองค์เสมอพระองค์เจ้าข้าช่วยข้าพงทั้งหลายที่ข้าพงทั้งหลายจะรับความจริงที่พระองค์ทรงสอนและเติบโตขึ้นเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณและเป็นคนที่พระองค์จะทรงใช้ได้อย่างมากมายตลอดไปจึงอธิษฐานกราบทูลทุกสิ่งนี้ไว้กับพระองค์ร่วมกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับหลังจากที่เราได้ฟังผ่านรายการ Living Life แล้วอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนั้นกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามทางช่อง YouTube และก็ Facebook ของ CGN ไทยเวลาเดียวกันนะครับท่านสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับผ่านช่องคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่างนี้เลยขอพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อทีมทำงานนะครับและรวมทั้งการมีส่วนถวายทรัพย์เพื่อเป็นพระพรในการส่งต่อให้กับคนอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ